เย้กลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะ กลับมากับคลิป react นะคะ แต่ว่าเป็นแขกรับคนใหม่ เดี๋ยวให้น้องแอมแนะนำตัวก่อน
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ <laughs> ชื่อแอมนะคะ ส่วนใหญ่แอมจะทำคอนเทนต์ใน TikTok เป็นหลัก แล้วก็มี IG ด้วย ก็คือ search ว่า AMMJ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยได้ทุกช่องทาง
เดี๋ยวขึ้นให้ตึ้ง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 
ใช่ มี YouTube ด้วยนะคะ
อุ้ยน้องทำ YouTube น่ารักมากไป follow กันได้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คือแอมเนี่ยเราเห็นใน TikTok มาสักพักแล้วเนาะจะทำเรื่องแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะเราก็เลยอยากจะชวนแอมมาแบบ react trend แฟชั่นของปีนี้ เราก็มีสไลด์มาเนาะแล้วก็จะให้แอมให้ความคิดเห็นละกันว่าเฮ้ยเทรนด์นี้ชอบไม่ชอบคิดว่ามันมาไหมหรือว่ามันเอาไปแล้วนะคะ
โอ้ อ่า อืม
โอเคมาลองมาดูกัน
อ่าซึ่งวันเนี้ยเป็นเซอร์ไพรส์ใช่ไหมก็คือยังไม่รู้อะไรเลยโอเค
ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นี่ก็ไม่รู้ ตึง
มอ
เทรนด์แรก mocha mousse มันมาตั้งแต่แบบปลายปีที่แล้วเนาะ
ใช่
คิดว่ายังไง
คิดว่าปีนี้ก็ยังไปต่อ แต่ว่าแอมคิดว่ามันน่าจะมีคู่สีเพิ่ม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ อ่ะ ขออนุญาตหยิบนะคะ อย่างปีที่แล้วอ่ะ mocha mousse มันมา มันน้ำตาลล้วนเนาะแต่แอมคิดว่าปีนี้มันน่าจะมีคู่สีมาเล่นเพิ่มก็คือ
อืมอืม อืม
mocha mousse กับ yellow butter
ใช่ใช่
หรือเป็นแบบกับพวกสีชมพู สีเขียวอะไรแบบเนี้ย
จริงๆสีน้ำตาลเป็นสีที่ดูเหมือนจะ match ยากแต่จริงๆแล้วอ่ะจับคู่กับอะไรมันค่อนข้างสวยแล้วมันค่อนข้างดูแฟชั่น
ใช่ แล้วมันทำให้เหมือนสีมันสบายตาขึ้นไหมพี่มงว่า
สะ คือเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบสีน้ำตาลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าจริงๆมันต้องเป็นโทนน้ำตาลที่แบบถูกต้อง แต่ว่า mocha mousse อะเขาจับเฉดน้ำตาลที่มันแบบเข้มหน่อย แล้วเรารู้สึกว่าเฉดนั้นอะมัน match กับสีได้หลากหลายมากเลย เอามา match กับสีพาสเทลอะมันจะดูแบบดูเหมือนมันจะไม่เข้าแต่จริงๆแล้วแบบมันสวยแล้วส่วนตัวใช้แบบ
แต่มันเข้า
mocha mousse เป็น item ไหนในตัวชอบใส่อะไรสีน้ำตาล
กระเป๋า
กระเป๋า
ใช่แอมชอบใช้เป็นแบบพวกอ c เซสซอรี่แบบกระเป๋าอ่ะแล้วก็ถ้าบนตัวอย่างเงี้ยจะเป็นแจ็คเก็ตก็จะมีแบบ blazer แจ็คเก็ตอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่าใส่แล้วมันดูทำให้แบบการแต่งตัวมันดูป๊อปขึ้นมา
แต่จริงๆคือแอบเห็นบนราวคือสีน้ำตาลเยอะมาก
อืม เออพอหันไปก็น้ำตาลหมดเลยนะ
ใช่ใช่จริงๆมันเป็นสีที่แบบหยิบมาใส่ง่ายหยิบมาใส่ได้ทุกวันคือช่วงที่มันร้อนๆอ่ะปกติอะพี่จะไม่ค่อยชอบใส่สีดำเราก็จะหยิบสีน้ำตาลถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเราอยากได้มูดที่มันดูเข้มขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกว่า
อืม อืม เข้มแต่มันดูแบบดูมันดูใช่รู้สึกเหมือนกันค่ะ
work ยังมีความละมุนอยู่อ่ะ ต่อไป เฮ้ย
เฮ้ย
micro short เรายังไม่เห็นแอมใส่อันเนี้ยเพราะปกติอะถ้ามีอะไรที่เป็นเทรนด์แล้วมันแบบเฮ้ยมันดูมาเราต้องเห็นแอมใส่เว้ยแต่อันเนี้ยเรายังไม่เห็นแอมใส่อยากรู้ว่ามีความคิดเห็นยังไง
คือจริงๆอ่ะ micro short อะแอมเห็นแล้วมันชอบนะแต่พอหยิบมาใส่กับเราเรารู้สึกว่าเราไม่เข้า
เรามีปะ
นับชิ้นได้เลยมีน้อยมาก
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยหุ่นของเราเราเป็นคนมีสะโพก
อืมอืม อืมอืม
แล้วพอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่เหมือนใน ref ที่เราดู
อ่ะ
อ่า
เล็บที่เห็นนะคะจะเป็นเต้ยจรินพรเอยเจนนี่เอยอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆ
อืม
ref อะมันค่อนข้างที่จะตรงกับหุ่นเรา
ใช่แอมว่าตรงกับหุ่นพี่มนก็คือทรงผมแอมได้นะแต่หุ่นแอมไม่ได้แต่ว่าพี่มนอะไปตัดผมแล้วก็ใส่ micro short ได้เลย
คือเอาจริงๆเรารู้สึกว่า ทุกเทรนด์อะใครใส่ก็ได้
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจหรือเปล่า ส่วนตัวเราจะหยิบแค่เทรนด์ที่เรารู้สึกว่าเราใส่แล้วมั่นใจ ถามว่า micro short จะเป็นเทรนด์ที่เรารู้สึกว่ามันดูน่ารักไหมมันดูน่ารักแต่ถามว่าใส่ได้ทุกวันไหมไม่นะคะ
อืม
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแบบสถานการณ์กาลเทศะด้วยเราจะไป micro short ในงานสำคัญงานทางการก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือ
ใช่ถูก ไม่ได้อืม
micro short อะมันต้องใส่ไปที่ที่เป็นแบบเหมือนอีเวนท์ที่มันดูค่อนข้างแฟชั่นคนเปิดกว้างในเรื่องของการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เนาะการแต่งตัวอืม
ส่วนตัวเป็นคนที่ใส่ขาสั้นนะแต่ว่าจะไม่สั้นจูดขนาดนั้นแต่ล่าสุดมีแบรนด์เพิ่งส่งมาให้
อ่า
เดี๋ยวให้ติดตามกันทาง IG ว่าฉันจะใส่ออกมายังไง
รู้อยากเห็น
แต่มันอาจจะไม่ได้ micro short ที่ดูสั้นเหมือนที่แบบเจนนี่ใส่อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ขนาดนั้น
อ่า
แต่ถามว่ามันสั้นกว่าที่เราใส่ปกติไหมมันสั้นกว่า
อ่า สั้นกว่า
เรารู้สึกว่าวิธีที่จะทำให้ micro short แต่งแล้วรอดอ่ะมันมีวิธี styling อยู่ คืออาจจะเอามา
อืม
pairing กับเข็มขัด
อ่า
ให้มันไม่โฟกัสอยู่ที่ตรงต้นขาเรามากเกินไป
ให้อืมเนาะ
เพราะว่าถามว่ามันเป็นเทรนด์ที่มันโชว์เนื้อหนังโชว์ผิวไหม
ใช่ใช่โชว์โชว์เยอะ
มันก็โชว์นะคือเราต้องมีความมั่นใจระดับหนึ่งอะเราถึงจะไปอันนี้ได้ หรือว่าอะถ้าเกิดเราอยู่ในประเทศที่มันหนาวหน่อยก็อาจจะใส่กับ stocking ใส่ถุงเท้าอะไรเงี้ย
อ่ะก็ใส่ถุงน่องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราว่าจะทำให้มัน balance ก็คือจะต้องใส่ท่อนบนที่มันแบบปิดหน่อย
ใช่ให้มันไม่ใช่แบบบนโพสอ่ามันก็จะดูเลือกจับโฟกัสไม่ถูกว่าจะมองตรงไหนดี
เนาะ เปิดบนเปิดล่าง ใช่เราว่า styling เนี่ยสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้เทรนด์ piece ชิ้นหนึ่งมันรอดหรือว่ามันไม่รอด
ถูกไม่ใช่แค่ว่าหยิบชิ้นหนึ่งแล้วมาใส่กับอะไรก็ได้ถ้าใครอยากใส่ลองก่อนดีกว่า
เออ เออใช่ใช่
เออเอามาแบบเอามาลอง match ดูก่อนเพราะไม่ใช่ว่าภาพในหัวเราออกอาจจะแบบมองว่าเฮ้ยประมาณนี้แต่พอเอามาใส่จริงๆอะอย่างแอมอย่างเงี้ยเอามาใส่จริงๆแอมไม่รอด
ใช่ใช่ใช่ อืม อื
ทั้งที่อยากจะอินนะแต่ว่ามันไม่รอดจริง
ม อืมอืม เออเออซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยถูกต้องแล้วเราต้องรู้ว่าเทรนด์ไหนที่แบบหยิบมาใช้กับตัวเองได้
ๆอืม
คือมันไม่ใช่ทุกเทรนด์ที่สำหรับเรา
เราไม่ต้องรับทุกเทรนด์ก็ได้ <laughs> คือเรารู้ว่าโอเคอันเนี้ยมันกำลังมาแต่ถ้าเราเอามา
ถูก ถูก อืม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 
match แล้วมันไม่เข้าแอมคิดว่าไม่ฝืนดีกว่าฝืนแล้วเดี๋ยวมันดูตลกอะ
จริง แล้วเคยใส่อะไรที่แบบเราไม่มั่นใจปะพอใส่ออกไปแล้วมันจะแบบ <laughs> มันแบบต้องจับตัวเองตลอดเวลา
สกอตที่เป็นแบบกระโปรงกางเกง
อ่า
เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยใส่อะไรสั้นๆอยู่แล้วแล้วพอใส่ไปอ่ะเรามีความแบบเหมือนใส่ออกไปกลายเป็นไม่มั่นใจกว่าเดิม
อ่า อืมอืม
ต้องคอยจับคอยถามคอย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวนี้เป็นกับ bodycon dress คือแบบว่าชุดเดรสที่รัดรูปมากๆ
อื
คือเราจะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยนั่งแล้วมันจะโป๊ไหม
ม
ถ้าเรานั่งแล้วมันจะแบบเป็นชั้นไหม
มันจะปลิ้นไหมอืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าถามว่าใส่แล้วเวลาถ่ายรูปมันสวยไหมมันสวยเว้ย แต่ว่าถามว่าเราใส่แล้วเราทรมานไหมระหว่างวันเราทรมาน
สวย
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ
เออโอเค
ต่อไป lace pants and skirt ก็คือจะเป็นแบบ
อุ้ยน่ารั ก
see-through หรือว่าเป็นลูกไม้เอออันเทรนด์นี้ก็เป็นเทรนด์ที่น่ารัก
อืม อืมน่ารักน่ารัก
เออเอางี้ดีกว่าอยากถามแอมว่าแอมคิดว่าตัวเองเป็นคนแต่งตัว style ไหน
แอมอะคิดว่าเป็นคนแต่งตัว style แบบสปอร์ตสปอร์ตแบบลุยลุยเท่ๆ คือจะไม่ใช่สาวหวานเลย
อืม
ถ้าใครแบบดูใน
อืม
IG แอมหรือ TikTok เนี่ยจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่เห็นอาจจะเป็นแบบเสื้อยืดกางเกง
อืม
เป็นสองชิ้นแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นการใส่เดรสใส่อะไรเลย เพราะว่าไม่ใช่สาวหวาน
อืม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 
ถามว่าอยากเป็นไหมอยากเป็น
อืม
แต่ มันไม่เข้ากับเรา
อืม
อย่างเช่นเทรนเนี้ยเรารู้สึกว่าลูกไม้อะถ้าจะให้ใส่แบบทั้งเซตอย่างเงี้ย
อืม
มันแบบ
ไม่ไหว
เราใส่แล้วเรากลายเป็นหมาม้าเรากลายเป็นแบบอาจุม่า แทนที่เราจะได้แบบความเก๋ความชิคแต่เรากลายเป็นแบบ
คอสเพลย์
เส้นบางๆอ่ะเส้นบางๆระหว่างแบบความเก๋กับความ
อืม
อาม่านิดนึงเราก็เลยคิดว่าการที่จะเลือกใส่อะไรแบบนี้เราต้องเลือกให้เข้ากับตัวเราถ้าสมมติว่าแอมจะเลือกแบบลูกไม้แอมอาจจะเลือกเป็นบางชิ้นเช่นกางเกงหรือเป็น
อืม อืม
see-through แบบลูกไม้ see-through เป็นเสื้อหรือเป็น
หรือเราจะหยิบ contrast ไปเลย คือแบบอาจจะเป็นเดรสที่เป็นลูกไม้แล้วก็กางเกงยีนข้างในเออ
ใช่อะไรแบบนั้นให้มันดูตัดกันไปเลย
อืมอืม คือนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่งตัวแบบ feminine feminine คือถ้าเราแต่งตัว
อืม
feminine อ่ะมันจะออกไปทางแบบเรียบๆมากกว่า
อ่า
จะไม่ feminine ดอกไม้ feminine ลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แต่เห็นพี่มนต์ใส่อยู่ก็จะใส่เป็นแบบเรียบๆเป็นคู่สีอะไรอย่างเงี้ย
เออ กระโปรงซาตินก็มีบ้าง หรือว่าอาสีหวานก็มีนิดหน่อยของเรา
อืม
ถ้าเกิดหวานก็อาจจะหวานไปทางสีได้บ้างเนาะแบบว่าเออใส่
เล่นเล่นเป็นคู่สีดีกว่า
ใส่สีที่สดใสหรือว่าใส่สีที่เป็นแบบพาสเทลหน่อยอันเนี้ยก็จะ bring ความหวานมาได้แต่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องหวานแนวนี้เนาะแต่เราถามว่าเทรนด์ลูกไม้เป็นเทรนด์ที่คนอื่นใส่แล้วน่ารักไหมเออเราก็รู้สึกว่ามันน่ารัก
อืม น่ารักน่ารัก
ถ้าเกิดใครที่แบบ styling เก่งๆก็สามารถหยิบมา adapt กับการแต่งกายของตัวเองได้ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ feminine ขนาดนั้น
ใช่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นสาวหวานเท่านั้นที่จะใส่ลูกไม้ได้แต่แบบสาวเท่อะไรเงี้ยใส่ได้หมดนะอยู่ที่ว่าเราจะเลือก
อืมหยิบมาใส่ให้เป็นเวอร์ชั่นของเราเอง
ถูก
จริง
หูย
see-throughมา
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
มีปะเคยใส่ปะ
มีเคยใส่
ขึ้นภาพให้หน่อย <laughs> ขึ้นภาพให้หน่อย
เคยใส่แต่มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นซีทรูขนาดนั้นอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นคนแบบหุ่นอนุบาลอะเป็นไซส์อนุบาลแบบไซส์น่ารักอะแล้วเรารู้สึกว่าคนที่อกประมาณเนี้ยคือมันใส่สวยมันใส่แล้วมันมีความแบบ
อืมอืม อืม เอา อืมใช่ ใช่มันไม่โป๊ <laughs> มันดูไม่โป๊มันดูแฟชั่น
มันดู มันดูแฟชั่นมันดูไม่โป๊ใช่แต่ถามว่าถ้าคนที่มีหน้าอกใส่อะ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็ดูสวยเหมือนกันไม่ใช่ว่าดูไม่สวยนะ
อ่า เห็นด้วยกับแอมมากๆเลยจริงๆไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้เลยว่าเออขนาด cup size มันก็มีส่วนที่จะทำให้ลุคมันดูต่างกันได้เอาจริงๆคือเหมือนที่เราบอกอะเรื่องกาลเทศะก็สำคัญเนาะแบบอันเนี้ยถ้าเราจะใส่ไปออกกลางคืนหรือว่าไปปาร์ตี้
อือหือ
หรือว่าไป แบบสถานการณ์ที่มันดูแฟชั่นหน่อยแล้วว่าอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ใส่ได้มันก็จะมีเลเวลด้วยว่าเฮ้ยมัน
อ่า
see-through แค่ไหน
ใช่
เอออย่าง
มันเลือกได้มันเลือกได้
มีเสื้อตัวหนึ่งเราเห็นแอมมีเหมือนกัน Beyond the Vine สีน้ำเงินอะจริงๆอะมันค่อนข้างบางเนาะถ้าเราใส่ด้านในอะสีอ่อนมันไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าเราใส่สีดำอะมันก็จะดู see-through ขึ้นมาทันที
อ๋อ มันจะใช่ถูกถูกถูก
เออมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นสียังไงให้มันดูแบบว่าลุคมันน่าสนใจขึ้นแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
แอมมีเสื้อตัวหนึ่งขออนุญาตไปหยิบให้ดูได้ไหม
ได้ <laughs> อืม
อ่ะมันเป็นเสื้อยืดที่เวลาแอมใส่ถ่ายคอนเทนต์ใน TikTok อ่ะคนถามเยอะมากอ่ะ
อืมอุ้ยฉันมีตัวนี้อ่ะ
ถ้ามอง Heidi Secret คือทุกคนต้องมีเชื่อว่าแบบถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะมันเป็นเหมือนเสื้อยืดธรรมดาใช่ไหมแต่เวลาพอเราใส่อะข้างในที่เป็นสีดำอะเข้าไปอะมันจะได้อีกลุคนึงเลย
อ่า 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 อืม อืมอืมอืมคือมันอะไม่เอาถ้าดูอย่างเงี้ยคือไม่ได้ดูบางนะแต่ว่าถ้าเราใส่ข้างในที่เป็นสีเข้มปุ๊บอะมันก็จะเห็นขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่ามันเป็นเสื้อขาวไง
ยั่วเพศ อ่า ใช่ ใช่
เออ
มันจะมีความแบบยั่วเพศขึ้นมานิดนึง แต่ใส่ออกมาถ้าใส่ไม่ดีอาจจะยั่วโมโหได้
เซ็กซี่
จะแบบก็เลยรู้สึกว่าลุคนี้มันโอเค
อ่ะแต่ถ้าเป็น ref ที่เราแปะมาก็เออเราว่ามันก็น่าสนใจดีคือ
อืม
อย่างรูปกลางอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบเป็น see-through ที่มันมี shape ที่มันดูหวานมากขึ้น อันเนี้ยจริงๆเราว่า
อ่า
contrast เป็นอะไรที่แบบพอเราเอาอะไรที่มันดูเหมือนจะเป็นคู่ตรงข้ามอะมาอยู่ด้วยกันในลุคเดียวอะมันทำให้ลุคมันดูน่าสนใจทำให้ลุคมันดูแฟชั่นขึ้น ส่วนตัวแอมเป็นคนที่แบบว่ามี trick ในการแต่งตัวปะอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบทำแล้วลุคเรามันดูน่าสนใจมากขึ้น อย่างที่แอมบอกว่าเมื่อกี้ว่าจะใส่เสื้ออะกางเกงหรือว่าเป็นอะไรที่สองชิ้นใช่ปะเรารู้สึกว่าแอมเป็นคนที่แบบใส่
อืม
accessory หรือว่ามี item เสริมที่ทำให้ลุคมันดูแบบเฮ้ยดูมีอะไร
จริงๆ trick การแต่งตัวของแอมอะตอนแรกหาไม่เจอว่าตัวเองชอบแบบไหนจนแบบวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเนี้ยเราใส่แล้วมั่นใจก็คือเป็น2ชิ้นเนาะอย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นแบบเสื้อยืดหรืออาจจะท่อนบนเป็นเดรสใส่กับกางเกงอะไรแบบเนี้ยเราจะรู้สึกมั่นใจที่สุดอย่างต่อมาที่เสริมคือ
อืม อืม
accessory แอมชอบแบบใส่สร้อยใส่อะไร
อื ม แว่นหมวก
ถูกอันเนี้ยแหละที่รู้สึกว่ามันทำให้ลุคเราดูเก๋ขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปบิวแอมเป็นคนที่ใส่ชิ้นเยอะๆแล้วไม่รอด
อืม อืมอืม อื
แอมก็จะเลือกใส่ข้างในตัวน้อยชิ้นแต่ไปเพิ่มพวกแหวนสร้อยต่างหูแว่นเข้าไป
ม รอด อ่ะโชว์กล้องหน่อยค่ะว่าวันนี้ใส่อ c เซสซอรี่มาเต็มแค่ไหน เนี่ยตรงหู
เนี่ยค่ะ
ear cuff อะไรก็ม
เนี่ย แอมก็จะชอบใส่อย่างนี้
ีเออ มันน่ารักเว้ย
เนี่ยใส่ ear cuff ใส่ต่างหูใส่แหวนใส่ข้อมืออะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันทำให้ลุคเราดูสนุกขึ้น
เอออย่างตอนเนี้ยที่เราเห็นกับตาเลยเนาะคือแอมเป็นคนที่แบบใส่อ c เซสซอรี่แต่ว่าหนักสีเงิน แต่ว่าแว่นอะไหล่ทอง เราคิดยังไงกับการ match accessory เงินกับทอง
ส่วนตัวนะต้องบอกก่อนว่าคือแอมอะไม่อินกับอะไรทองแต่ว่าเราชอบสีเงินเราก็จะรู้ว่าพื้นฐานเราใส่สีเงินเราขึ้นกว่าแต่มันจะมีทองบางอันที่เราใส่แล้วรอด
อืมอืม อืม เออเออ
อ่ะจะเห็นว่าอะไรอะ item มันความเป็นแบบทองทองแต่ไม่ได้ทองมาก
อ่า อ่าฮะแล้วก็เป็นเล็กๆอืม
แล้วเรา ใช่แล้วพอเอามาจับกันตรงเนี้ยมันมองไม่ออกอะ
อืม
ว่า
อืม
มัน contrast กันหนัก
อืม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 
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็กลืนๆกันไป
อ่าแต่ว่าปกติจะไม่ได้ mix เพราะว่าเราไม่ใส่สีทองอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ mix พี่มน
อืม
mix ไหม
คือเอาจริงๆเรารู้สึกว่าการที่จะทำให้ทุกอย่างมันเป๊ะไปตลอดเวลามันก็เหนื่อยเราอ่ะเป็นคนที่เคยทำ personal color แล้วเราเป็น neutral ฉะนั้นมันแปลว่าเราใส่ได้ทั้งเงินทั้งทองเพียงแต่ว่าวันนั้นเราอยากจะใส่อะไรแต่ว่าการที่จะแบบว่า
อือหือ อืม
match ทุกอย่างให้มันเป๊ะไปหมดอะเรารู้สึกว่ามันเครียดไปช่วงเนี้ยอินกับการใส่สีทองเพราะว่าเราเพิ่งได้จิวเวลรี่สีทองมา
อืม อืม
ก็คือฉันเพิ่งไปจัดบาริเชนคอลเลกชันใหม่มา
โอ้ย
<laughs> แล้วของใหม่มันก็ต้องใส่เปล่า
เออชอบมากอืม
แต่ว่าเนี่ยอย่างวันนี้เราก็หยิบกระเป๋าที่เป็นอะไหล่เงินมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบก็อยากใช้กระเป๋าใบนี้
ใช่
เออ
มันเหมือนแบบว่าตอนแรกๆอะที่ไปทำ personal color ก็รู้สึกว่ามันเป๊ะเราจะต้องใช้เป็น
อืมเธอเป็น cool tone หรือว่าเป็นอะไร
cool tone พี่มนต์เป็นอะไร
อ่า neutral ไง
อ่ะก็คือได้ทั้งสอง
อ่าใช่ใช่เขาเป๊ะเขา cool tone เขาก็คือใส่แต่เงิน
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูอ่ะเราชอบเงินอยู่แล้วเป็น
อื
base อยู่แล้วพอเราแต่งตัวไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าการแต่งตัวมันไม่ได้จำกัดสี
ม อื
มันไม่ได้จำกัดว่าชิ้นนี้มันจะต้องเป็นสีเงินชิ้นนี้จะต้องเป็นสีทองเรารู้สึกว่าถ้าเราหยิบอันไหนแล้วมันเข้ากับลุคในวันนั้นอ่ะมันผสมกันได้หมด
ม อืม ตามใจฝันเลยเพราะจริงๆเรื่องแฟูชั่นมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วอืม
ถ ก ใช่ ให้มั่นใจพอจบ
ต่อมา stripe on stripe ค่ะ
จริงๆอันเนี้ยมันก็เหมือนจะเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อืม
เนาะ
แล้วเธอเคยใส่ไหมแล้วเธอคิดยังไง
ก็ส่วนตัวนะมันทำให้ลุคดูสนุกขึ้นแต่ไม่สามารถใส่ไปได้ทุกวัน
ใช่
พอใส่ไปทุกวันอะรู้สึกว่าลุคเราดูรกอะ มันดูแบบ1 เดือนเราจะใส่แค่1 ครั้ง
ใช่
ถึง2 ครั้งอะไรแบบเนี้ย
นี่คิดว่าในประเทศไทยอ่ะมันก็อาจจะใส่ยากด้วยเพราะว่ามันเป็นลุคที่ต้อง layer
ใช่
มันก็อาจจะแบบร้อนได้หรือว่าอย่างที่แอมบอกอ่ะก็คือมันดูสนุกแต่ว่ามันจะดูรกนิดนึงแล้วก็จะต้องมีความมา match ว่าแบบ stripe นี้ไซส์นี้สีนี้เอ้ยเข้ากันแล้วมันโอเคไหม
ใช่แล้วมันไม่ใช่แค่ลายเรื่องเนื้อผ้าก็สำคัญเพราะว่าเนื้อผ้าอย่างแบบเราเลือกลายมันได้แต่เนื้อผ้ามันไม่ได้พอเราเอามาใส่เรากลายเป็นแบบมิชลินอะ มันแทนที่มันจะดูเก๋กลายเป็นดูแบบ
ดูอ้วน
เมื่อคืนกินโซเดียมมาเยอะใช่ไหมแบบวันนี้ดูตัวบวมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเลือกได้แต่งได้สนุกดีแต่ว่านานๆทีละกัน
คิดดูดิขนาดจีจี้ยังดูไม่ค่อยรอดเลยนะลูกเนี้ย
แต่เขาก็แบบเก๋ๆไงคือมันจะต้องอาจจะต้องเป็นวันพิเศษเช่นเราไปงานหรืออะไรเงี้ยมันโอเคมันเก๋
หรือว่าวันนี้เรารู้สึกแฟชั่นเป็นพิเศษฉันอยากจะใส่ไปออฟฟิศอยากจะ make a statement เรารู้สึกว่าคนที่จะเอาลุคนี้อยู่อ่ะมันต้องเป็นคนแฟชั่นมันต้องเป็นคนมี attitude มันต้องเป็นคนที่แบบมี energy ที่จะ carry ได้คนที่แบบ <laughs> energy ยมยมใส่ไปแล้วน่าจะดูไม่ค่อยรอดอ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็ง่ายนะพี่มนแอมรู้สึกว่าถ้าวันไหนขี้เกียจแต่งตัวแต่อยากเก๋อะใส่ได้เพราะว่าทุกอย่างอ่ะเราจะต้องดูเรียบทั้งหมดเพราะว่าถ้าสมมติว่าหน้าเราไปแย่งซีนหรือผมเราไปแย่งซีนมันจะดูรกไปหมดเลย
ใหญ่บนแล้วอย่าไปใหญ่ที่อื่นอุ้ยอุ้ยเทรนนี้หนังกลับเราว่ามามากปีนี้ไปหยิบมาเลยไปหยิบมาเลยเยอะมากอุ้ยเยอะมากเนี่ยคือแบบเจ้าแม่เทรนด์
ไม่จริงๆอ่ะมันตั้งแต่ปีที่แล้วแบบปลาย
ใช่ใช่ก็จะมีกระเป๋าเริ่มออกมาแล้วว่ากระเป๋าอะเยอะมากปีนี้แบรนด์ไทยทำเยอะมากอุ้ยฉันก็มีวันนี้ฉันก็ถือเป็น suede มาเนี่ย คือแบบแต่อันนี้คือจึ้งจริงอันนี้คือเป็นกระโปรงหรือกางเกง
เป็นเซตพี่หมนเป็นเซตแบบเป็นเวสแล้วก็เป็นกางเกงค่ะ
อันนี้ก็เก๋คือเรารู้สึกว่า suede อะเป็น texture ที่มันดู elegant มันดูแพงแล้วพอเอามาทำให้มันดูแตกต่างอะมันสวยเว้ยคือเหมือนแบบว่าถ้าเป็นกระเป๋าเราอาจจะชินแหละว่าแบบกระเป๋าหนังกลับหรือว่ารองเท้าหนังกลับแต่พอมันมาเป็นเสื้อผ้าปุ๊บอะเป็นแจ็คเก็ตเอยเป็นเนี่ยเป็นเซตเอยเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วยิ่งถ้าเกิดเลือกสีที่มันแบบเป็นสีแบบ deep deep หน่อยอะเป็นสีอย่างเช่น olive หรือว่าเป็นสีเบอร์กันดี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยมาก
สวย ใช่หนังกลับไม่จำเป็นจะต้องสีน้ำตาลรู้สึกว่าเหมือนที่พี่มนต์บอกว่าสี olive สีแบบเบอร์กันดี้อะไรเงี้ยมันสวยแต่งดีๆมันแบบมันสวยมาก
แอมเคยหยิบไปแต่งยังไงบ้างอย่างเซตเนี้ยเคยแยกชิ้นไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าแบบหนังกลับเราควรที่จะ styling กับอะไรแล้วมันจะสวย
จริงๆหนังกลับอะไป match กับอย่างอื่นได้เยอะมากๆอย่างอันเนี้ยใส่เป็นเซ็ตก็สวยแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตคลุม อย่างตอนแอมไปญี่ปุ่นแอมก็จะใส่อันเนี้ย layer กับเสื้อขาวเป็นแขนยาวข้างในแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตแบบเป็นสีสีคลุมอีกทีมันก็น่ารักกางเกงเอาไปใส่กับเสื้ออย่างอื่นก็ใส่ได้หรืออันนี้จะเอาไปแยกใส่คือทำได้หมด
ใช่
เล่นได้เยอะมากหนังกลับอะ
จริงคือหนังกลับอะมันเป็น texture ที่พอเห็นแล้วมันดูแตกต่างจาก texture อื่นอะสมมติว่าเราใส่เสื้อยืดแล้วเราใส่แบบหนังกลับเป็นเวสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเลยว่า contrast แบบของ texture ไม่เหมือนกัน เวลาแสงส่องมา มันก็จะเห็นว่าแบบ texture มันแตกต่าง ฉะนั้นเรารู้สึกว่าความโดดเด่นของ texture อะมันเอาไป match ได้แบบว่า
ใช่
เราหยิบ suede ไปใส่กับยีน
อืม
หรือว่าเราใส่เดรสแล้วเราก็ใส่ suede boots
อ่าใช่สวย
ก็สวย คือความแตกต่างของ texture ความแตกต่างของสีอะมันจะทำให้ลุคมันน่าสนใจมากขึ้น ฉะนั้นอะ suede เป็นเทรนด์ที่เราชอบมาก
ชอบจริงเนี่ยแล้วยิ่งใส่กับคู่กับยีนนะแอมว่าสวยมากมันเหมือนว่ามันส่งกัน
แต่ feeling ของ suede อะเรารู้สึกว่าแบบใส่หน้าร้อนไม่ค่อยรอด ถ้าเป็นกระเป๋าอะโอเค แต่ว่าแบบมันเราว่ามันเหมาะกับลุคที่มันดูเป็น winter หรือ autumn อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าหน้าฝนก็อาจจะต้องระวังเรื่องน้ำแบบกระเด็นใส่นิดนึง
ใช่
เพราะว่าเออหนังกลับอะมันเป็น texture ที่ค่อนข้างที่จะ บอบบางอะ
อืมมันเหมือนแบบว่าพอใส่อ่ะเรารู้สึกว่าต้องไปเที่ยวต้องไปอยู่ในที่หนาวหนาวพอมันมาอยู่ในที่แฉะแฉะแบบบ้านเราอ่ะ
เออ อ่าอ่า มันหลังเปียก
มันจะ เออมันจะมีความรู้สึกว่าเหม็นอับอ่ะหรือแบบเหม็นเปรี้ยวเหมือนเวลาเราใส่นาฬิกาหนังแล้ว
อืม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 เข้าใจเออ
เออ มันก็จะอาจจะรู้สึกไปอีกแบบนึง
ก็เลือกอาจจะแบบว่าวันทำงานไปอยู่ห้องแอร์ในออฟฟิศเออหรือวันที่ไปเดินห้างก็อาจจะพอรอดอะไรอย่างงี้เออแต่
ใช่ใช่จริงๆเอาไปแยกชิ้นใส่ได้เยอะแบบสุดๆใช่
แต่ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่พวกเราชอบ ผ่านผ่านผ่าน
love ค่ะไปกันต่อโอ้โหย
โอ้อันนี้ชอบแมลายเสือ
ชอบชอบมาก
เออแล้วรู้สึกว่ามาไหมปีนี้
เพราะว่า ปีนี้คิดว่ามาอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าอาจจะมาในรูปแบบของพวกอ
อืม
c เซสซอรีเครื่องประดับ
อืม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 
กระเป๋า รองเท้าหมวกต่างๆมีกางเกงค่ะ
แล้วเรามีไหม
แต่ว่าตอนไม่หยิบแล้วนะเพราะว่าซักอยู่
อืม ลายเสือจริงๆมันเป็นเทรนด์ที่คลาสสิกมันเป็นเทรนด์ที่มาทุก 5 ปี10
มัน
ปีอะคือมัน forever
ใช่ อืม
แต่ว่าก็รู้สึกว่าอ่ะปีนี้เริ่มเห็นแหละแบรนด์ต่างๆเริ่มออกที่เป็นลายเสือออกมาอย่างที่แอมบอกเลยว่า accessory เออมันมาจริงเออ
กันนี้หมวกลายเสือ
อ่าใช่เฮ้ยอันนี้เราก็มีเสื้อลายเสือเพิ่งนึกได้
เป็นเสื้อแบบแจ็คเก็ตเหรอพี่มนต์
เป็นเสื้อตัวดังของเขาที่แขนพองแล้วมันมีผูกๆอ่ะ
อ๋อ
เออ
รู้แล้วน่ารัก
เออใช่ใช่อันนั้นก็ซื้อปีที่แล้ว อย่างเราอะได้รองเท้าที่เป็น Mary Jane ลายเสือมา ก็รู้สึกว่าแบบ
อันนั้นน่ารักมากอยากได้
มันน่ารักใช่ โดยเฉพาะอันที่เป็นขนขนอะเรารู้สึกว่าเออมันสวยดีแล้ว
ใช่
เรารู้สึกว่ามันเป็นแบบลายที่มันเป็น statement อยู่แล้ว ใครใส่ลายเสือถามหน่อยว่าแบบมันจะมีคนแบบไม่มองได้ไหม
เออยังไงมันก็ต้องมองอะแล้วแบบรู้สึกเหมือนกันว่าปีเนี้ยรองเท้าลายเสือมามากๆเหมือนแบบเห็นคนใส่แล้วเอามาใส่กับยีนเอามาใส่กับ
มัน เออ เออ อืม
baggy jeans เนี้ย
อื
เรารู้สึกว่าโหมันดูเด่นแล้วมันเข้ากันมันมีความแบบน่ารัก
ม รู้สึกว่ามันเป็นแบบ statement piece ที่เราจะหยิบมาใส่ได้เรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกว่าแบบลายเสือมันมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันจะมี cycle ของมันว่าเออมันจะหายไปบ้างแล้วมันก็จะกลับมาอีกอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ฉะนั้นถ้าเกิดของที่เราซื้อแบบมันเป็น quality piece จริงๆอ่ะเราสามารถแบบเก็บแล้วก็ใช้ได้ตลอดตลอดตลอดเออ
ใช้ได้วนเพราะมันจะมาแบบอ่ะปีที่แล้วมาเป็นกางเกงปีนี้มาเป็นรองเท้าปลายปีอาจจะมาเป็นกระเป๋า
อืม อืมอืม
แล้วมันแบบใช้วนได้
แล้วอย่างแอมอะชอบ mix ลายเสือกับอะไรบ้าง
อ่ะถ้าอย่างเป็นกางเกงเนี้ยแอมจะชอบใส่กับยีนเสื้อยืด plain plain มันเด่นอยู่แล้วเราไม่ต้องโบกอะไรเยอะและอย่างพี่มนต์อ่ะใส่รองเท้าชอบใส่กับอะไรจะไปซื้อตามไงประเด็น
อื ม คือ คือถามว่าแบบตอนที่ได้มารู้สึกว่าแบบเออจะใส่ยังไงดี คือเราอะเป็นคนที่ไม่ได้แต่งตัวแบบว่าเยอะขนาดนั้น ไม่ได้แต่งตัวแฟชั่นจ๋าจะเน้นไปทางคลาสสิกใช่ป่ะเราก็จะหยิบเสื้อเชิ้ตมาใส่กับกระโปรง
อืม
คือแต่ว่ามันจะเรียบนะของเราอะตอนนั้นลองหยิบเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตสีแบบเบจเบจสีเดียวกันนะ
อืม
เป็น monochrome look แล้วก็ใส่รองเท้าลายเสือ แล้วก็ทาปากแดง
อืม
เรารู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ลุคเรามันไม่ดูแบบเหมือนรองเท้ามันเป็น Mary Jane อยู่แล้วอะคือถ้าเราแต่งหวานไปเลยมันก็จะดูไม่เข้า
อ่า
แต่เรารู้สึกว่ามันจะต้องมีลุคที่มีความแบบผสมผสานนะ
ใช่
มีความแบบ boy ๆนิดนึง
อืมได้แบบเท่ๆหน่อยแล้วก็แต่ก็ไม่ได้หลุดไปขนาดแบบเท่จัดก็อาจจะต้องตัดด้วยความที่แบบ
ใช่ใช่ อืม
ลายเสือมันเป็นแมรี่เจนอะเราก็อาจจะต้องแบบใส่กระโปรงใส่อะไรเงี้ยให้มันดูเข้ากัน
อืม อืมอืมแต่จริงๆมันก็แต่งได้ค่อนข้างหลายแนวนะ
relate กันนิดนึง
เราคิดว่าผู้หญิงที่แบบออกแนวแต่งตัว feminine หน่อยหรือคุณหนูหน่อยอ่ะอาจจะใส่กับเดรสดำก็สวยเหมือนกัน
อืม เออเนาะ
เออหรือว่าใครที่แบบชอบแต่ง boy หน่อย จริง ๆ ก็จะเอาไปใส่กับแบบกางเกงยีน หรือว่าเสื้อที่มันดูแบบ oversize หน่อยก็ยังได้คือแล้วแต่ว่าเรา
อืม
accessorize มันยังไงให้มันดูเป็นลุคที่มันเป็นแบบกลมกล่อมอ่ะเออ
จริงๆลายเสือมันเข้าได้เยอะเหมือนกันนะมันใส่กับได้หลายอย่างเลยอะแบบจะดุก็ได้จะเท่ก็ได้จะหวานก็ได้
อืมอืม อืมจริงแล้วแต่คน mix and match อุ้ย
โอ้
พิลาทิส princess ก็คือมาจริง ปีนี้คือมันเป็นปีแห่งพิลาทิสจริงๆไปลองมาแล้วนี่ใช่ปะ
จริง ผมเลยคนนึงครับ ผมซื้อเสื้อผ้าก่อนจะเข้าคลาสอีกคืองงมากแบบจัดเต็มมากชุดอะเนี่ยกองอยู่ตรงเนี้ยประมาณ3-4ชุดไม่ได้ลงสักคลาสค่ะก็คือ
อืม อืมมัน inspire มาจากไหน อินสตาแกรมทั้งหลาย
ใช่ ก็เจอเพื่อนๆเนี่ยแหละ เพื่อนๆ influ ก็เห็นพี่มนต์ไปเล่นเนาะ แล้วก็เห็นเพื่อนๆใน IG ไปเล่น แล้วเราก็รู้สึกว่าชุดน่ารักจัง
อืม
พอมันเห็นแบบชุดน่ารักมันกระตุ้นให้เราอยากออกกำลัง
อ่าแล้วเราไปยัง
ไปแล้วไปหนึ่งคลาส
เฮ้ยจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่เคยลองพิลาทิสมาหลายปีแล้วแต่ว่าไม่อินสักที
อืม ทำไมถึงไม่อินอ่ะ
ก่อนหน้านี้เราคิดว่าเราอาจจะยังไม่เจอครูที่ใช่
อ
คือพิลาทิสเนี่ยเอาจริงๆมันมีพิลาทิสหลายแขนงเนาะมีพิลาทิส
ืม อืม
chair มี reformer แล้วก็จะมีแบบเครื่องใหญ่ที่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างแรกเลยเนาะก็คือเราอาจจะต้องเจออุปกรณ์ที่ใช่สำหรับเราเหมือนพิลาทิสอย่างแรกที่มันเข้าไทยและเราได้ลองอ่ะคือ
อืม อ่า
reformer ซึ่งเรารู้สึกว่าการขยับแบบติ๊ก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 เนี่ยมันไม่ได้เราเป็นคนที่ชอบ
อ่า อืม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 
movement ใหญ่ๆแบบฮึบ
อ่าแบบยกขึ้นมาเลยอืม
ยกบาร์เบลอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าล่าสุดก็คือได้ไปลองที่ Drip Pilates ที่อารีแล้วรู้สึกว่าครูที่นู่นอ่ะเขาไม่ได้เป็นครูพิลาทิสอย่างเดียวคือเขาอะเริ่มต้นมาจากการเป็นแบบว่า
อ่า
PT ที่ฟิตเนส
อ่า
เขาก็เลยจะมีความแบบไม่ได้สาวจ๋า
ไปเจอเหมือน กันอืมเข้าใจอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าครูคนนี้คือเขา push เราแต่เขาไม่ได้
อืม
push เกิน
อ่า
มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยพิลาทิสมันก็สนุกได้นะเพราะว่ามันทำได้หลายแบบอะเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเจอศัตรูที่ถูกต้องเจอครูที่ถูกต้องมันจะทำให้เรา
อ่า
enjoy ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเพิ่งไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปคุยกับนักกายภาพมาเขาก็บอกว่าคนที่แบบทำงานหน้าคอมเยอะๆเป็นคนที่แบบมีออฟฟิศซินโดรมหลังตึงตัวตึงไหล่ตึง
อืม อ่าที่แบบนั่งผิดท่านั่งอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องนั่งเป็นเวลานานๆแล้วเรามีความแบบตึงตรงนี้ใช่ปะหรือว่าเล่นโทรศัพท์เยอะๆก็เป็น
อืม อืม อ่าเป็น
เหมาะกับการเล่นพิลาทิสเพราะว่าพิลาทิสได้ยืดเหยียดแล้วก็ได้ฝึกแกนกลางลำตัวทำให้แบบว่าเราแข็งแรงและไม่เมื่อย
เหมือนเสริม ช่วง core body ให้มันแบบมีความแบบแข็งแรงขึ้นในการแบบไปเล่นออกกำลังอย่างอื่นมันก็น่าจะโอเคขึ้น
อืมอืมใช่
นี่ดูมีความรู้ไหมเพราะว่าไปเจอครูเหมือนพี่มนมาเหมือนกันเขาเป็น
เออ
PT เหมือนกันแล้วแอมก็รู้สึกว่าชอบเพราะมันเหมือนแบบจากที่เราดูเพื่อนเล่นอ่ะเขาจะสอนแบบท่า
อืม อืม
สวยๆแบบออกขยับน้อยๆแต่อันเนี้ยเขาวิเคราะห์ร่างกายเราก่อนเหมือนพี่มนเลยว่าเราเป็นอะไรแล้วเราต้องแก้อะไรอืม
อืม อื ม อืมแล้วเขาจะดูร่างกายเราด้วยนะแบบความ balance ว่าแบบเธอยืนแล้วมันตรงไหมสะโพกเธอทิ้งฝั่งไหนไหม
ใช่ ใช่เลยเหมือนกันเลยอืม
อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาอะก็จะช่วยเราฝึกในจุดที่เรารู้สึกแบบร่างกายเรายังขาดอยู่หรือว่าต้องการปรับปรุงแล้วทำให้แบบเรารู้สึกว่าอันหนึ่งสรีระแล้วก็สองก็คือ
ใช่ อืม
posture ของเราด้วยว่าแบบ
ใช่
เราจะเดินได้ดีมากขึ้นเราจะปวดเมื่อยน้อยลงอะไรก็ว่าไปเฮ้ยกลายเป็นคลิปสุขภาพเฉย
เฮ้ยเออแต่จริงๆนะมันเปิดโลกแอมเหมือนกันการเล่นพิลาทิสอะมันกลายเป็นคอร์สแบบกายภาพแล้วค่อยไปเริ่ม
อืม อืม อ๋อ
เราจะได้รู้ไงว่าเราควรจะจัดการกับร่างกายเราแบบไหนเราควรจะ manage ยังไงไม่ใช่แบบว่าเข้าคลาสแล้วไปเล่นตามเขาเลยบางทีร่างกายเราไม่เหมือนคนอื่นอะเราอาจจะต้องแบบปรับจูนกันก่อน
อืม อืมอืมอืม
อืม
แล้วมีชิ้นไหนที่เราโดนตกมาบ้างจากเทรนด์พิลาทิส
โอ้โห ทุกชิ้นก็หลักๆอะน่าจะเป็นแบบถุงเท้า
อืม
ถุงเท้ามันจะต้องเป็นถุงเท้าเฉพาะของเขา
อ่า แล้วมันก็จะมีลูกเล่นตรงสีเอยความยาวเอยมีติดโบเอยมีลายเอยใช่ใช่มันน่ารักแล้วก็ตัว
ใช่ ใช่ มันน่ารัก
sleeve ที่เป็นตัวยาวๆอ่ะเออก็น่าสนใจก็คือเป็น
อ่าน่ารัก
item ที่กำลังเล็งๆอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อนะคะแต่ว่าเออ
ซื้อค่ะไม่ต้องเลงแล้ว
แต่ว่าก็คิดว่าแบบเออของเยอะตอนนี้ทำ low buy อยู่ไงก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคยับยั้งชั่งใจขอคิดสัก6
อืม
เดือนอะไรเงี้ย
พี่มนต์หนูบอกเลยไม่ต้องคิดเพราะว่าหนูอ่ะไม่ได้เล่นหนูซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวยืมไปใช้ก่อนนะ โอเคค่ะ นี่ก็เทรนด์สุดท้ายแล้ว
โอเค
เออ ก็วันนี้ขอบคุณน้องแอมมากที่มาเป็นแขกรับเชิญในการ react ครั้งนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบแฟชั่น อยากได้ไอเดียการแต่งตัวใหม่ๆนะคะ ไปติดตามน้องแอมได้ทั้ง TikTok IG แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ก็ให้น้องแอมฝากช่องหน่อย
ไปติดตามได้ที่ช่อง MJ นะคะ search ชื่อนี้ได้ทุกแพลตฟอร์มเลย ขึ้นหมดเลย ก็อันนี้ก็ขอบคุณพี่มนต์มากนะที่ชวนมาดีใจอ่ะ
เย้ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ใครอยากเจอน้องแอมอีกนะคะ คอมเมนต์มา
ขอบคุณนะคะ
เย้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย